สวัสดีครับ ครับวันนี้จะมา เป็นช่างหนึ่งวันนะครับ จะมาเปลี่ยนหลอดไฟตู้เย็นนะครับ ตู้เย็น HITACHI นะครับ รุ่น RH 200 PD นะครับ หลอดไฟก็ซื้อมาแล้วนะครับ ปัญหาของมันก็คือ ไฟชั้นล่างไม่ติด นะครับ เราจะมาลองทำดูกัน นะครับ การเปลี่ยนก็จะมีน็อตอยู่ 3 ตัวนะครับ หลอดไฟจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี ปลั๊กนะครับ อยู่ด้านนี้ ตัวหนึ่งจะอยู่ตรงหลอดไฟนะครับ ติดตามกันครับ ครับหลังจากที่เรา ไขน็อตออกแล้วเราก็จะ ค่อยๆดึงนะครับปลดล็อก ค่อยๆดึงออกมานะครับ นี่มาแล้วครับ น็อตหนึ่งตัวดึงออกเลย ครับหลังจากที่เราถอดออกมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หลอดนี้นะครับหลอดไฟ ครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนหลอดไฟเสร็จแล้วนะครับ ชมผลงานกันนะครับ ไฟสว่างมากนะครับ ยังไงครับ